นิทานหนึ่งเรื่อง อ่านซ้ำได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ยิ่งอ่านซ้ำมากก็ยิ่งสนุกมาก Amarin Kids ชวนอ่าน
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ วันนี้อมรินทร์คิดชวนอ่านจะมาแนะนำวิธีการอ่านหนังสือนิทานเรื่อง เลอะแค่นิดหน่อยเองให้ฟังกันค่ะ เลอะแค่นิดหน่อยเอง เรื่องและภาพ ชินสุเกะ โยชิทาเกะ แปล สุธีราศรีตระกูล จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กชายฉายาว่าเจ้าหนูฉี่เลอะ มีปัญหาที่บอกใครไม่ได้ เด็กชายเฝ้าคิดและหวังว่าจะมีใครสักคนที่มีปัญหาเหมือนๆกัน และเข้าใจเขา แต่ยิ่งค้นหาเด็กชายกลับพบว่าทุกๆคนที่เขาเจอนั้นล้วนมีปัญหากวนใจ กังวลใจทั้งสิ้น แม้จะไม่ใช่ปัญหาแบบเดียวกันก็ตาม หนังสือเล่มนี้ถือเป็นหนังสือของครอบครัว ที่อ่านแล้วช่วยกระตุ้นกระบวนการคิดเชื่อมโยง การคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ ตลอดจนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เสริมสร้างกระบวนการทางความคิดอย่างสร้างสรรค์ให้แก่เด็กๆ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่และคุณครูสามารถกระตุ้นการอ่านของเด็กๆ ให้สนุกมากยิ่งขึ้นโดยใช้เทคนิคเสริมได้ดังนี้ค่ะ อ่านเรื่องไปตามตัวอักษรและออกเสียงให้ชัดเจน ให้เวลาเด็กๆสังเกตภาพและตัวละครในแต่ละหน้า ชวนสังเกตด้วยการตั้งคำถาม ชวนให้ดู ชวนออกเสียง และคาดเดาหลังอ่านเรื่องราวจบแล้ว เช่น เอ หนูมีปัญหาอะไรที่บอกใครไม่ได้เหมือนกันไหมลูก เป็นต้น สุดท้าย หนังสือเล่มนี้จะมีผลกระตุ้นความคิดของเด็กๆได้ ต้องมีคุณพ่อคุณแม่เป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะ เมื่ออ่านจบแล้ว อย่าลืมฟังคำถามของหนูน้อยช่างคิด ช่างสงสัย และร่วมหาคำตอบไปพร้อมกันกับเขาด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมนำวิธีและข้อมูลเหล่านี้ไปใช้กับการอ่านนิทานเรื่อง เลอะแค่นิดหน่อยเองให้น้องๆฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ